สวัสดีครับ มื้อนี้มานาเด้อครับ มื้อนี้มาเอาลำมันไปปลูกไฮ่นาครับ นี่ครับ ป่ามันที่มาเอา กำลังตัดอยู่ เริ่มตัดแล้วครับนี่ อันนี้เป็นนาไกลเด้อครับ นาภู อยู่ใกล้ๆ ภู อันนี้เป็นเถียงนา เป็นป่ากล้วยครับ แถวอีสานก็สิเป็นแบบนี้ครับ เถียงนา ยามมาก็มาพักเถียงนา หรือว่ากระท่อมปลายนา ที่เอิ้นเอา มันนี่เป็นพันธุ์อันพุ่มพวงนะครับ อีแหล่ หรือคนอีสานเอิ้นว่าอีแหล่พุ่มพวง ลำยาวครับ หัวดี เบิ่งลำ ที่เอาตัดแบบนี้นะครับ วิธีเอาลำมันตัดแบบนี้ อันนี้ต้นสาบเสือ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับ 6 โมงครึ่ง ให้เบิ่งบริเวณรอบๆ ครับ อันนี้ก็ทุ่งนานะครับ อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว อันนี้เขาเจ้าปลูกอ้อยครับ อ้อยกำลังเกิดผลเบิดแล้วนี่ กำลังเกิด ป่ามัน บริเวณรอบๆ นะครับ กระท่อมปลายนา